สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะมารีวิว ตัวอะไรเอ่ย น่ากินไหมล่ะ ตัวนี้มีชื่อว่าพี่ปลาทูทอดนั่นเองนะคะ ดูความยาวของเขาตัวเป็นเมตรเลย ตอนที่คุณแม่ไปซื้อที่ร้าน เขาก็จะให้เลือก คุณแม่ถามว่ามีกี่แบบ เจ้าของร้านบอกว่า มีปลาทูทอดค่ะ ปลาทูทอดก็คือตัวนี้นะคะ ปลาทูทอด ปลาทูดิบ ปลาทูดิบก็จะสีออกฟ้าๆเงินเงินหน่อยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือปลาทู ใครทายถูก ถ้าใครทายถูกคุณแม่ให้รางวัลแน่ๆเลย ปลาทูนึ่งค่ะ ปลาทูนึ่งออกจะเป็น ปลาทูสุกนะคะ เป็นออกสีน้ำฟ้าเงินเงิน รูปร่างของเขาก็จะเป็นผ้านุ่มๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ข้างในเขาจะยัดด้วยใยสังเคราะห์ อันนี้คุณแม่ซื้อมาเพราะว่าน้องแฟนซีอยากได้นะคะ น้องแฟนซีอยากได้ซื้อมาไว้เป็นหมอนกอดนอนเวลานอนหลับแบบนี้นะคะ ปลาทูตัวนี้ สงสัยแม่สงสัยว่ากำลังจะเป็น เอารูปแบบปลาทูมาจากปลาทูมหาชัยแน่เลย เพราะว่าคอมันหักมากเลยดูสิคะเด็กๆ เชฟ นี่นะคะปลาทูคอหัก ก้มลงแบบนี้ เป็นลักษณะของปลาทูที่ดีก็คือปลาทูหน้างอคอหักแบบนี้นะคะ แล้วตัวตรงหางก็มีเหมือนมาก มีรอยแตก รอยคีบ อย่างนี้นะคะ ตัวนี้คุณแม่ ซื้อมาในราคา 370 บาท แต่ว่าที่ร้านอะมี 3 ขนาด มี ราคา 399 ก็คือตัวนี้นะคะ แต่ว่าคุณแม่ขอต่อมาได้ 370 แล้วก็จะมี ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น 599 แล้วใหญ่สุดก็คือตัวเท่าคนเลย 999 แต่ว่าคุณแม่ซื้อไม่ไหว คุณแม่ก็เลย ซื้อให้เด็กคนนี้นอนเป็นตัวนี้ อ้าว ก็ เผยหน้าให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ เจ้าของพี่ปลาทูแท้ตื่นแล้วล่ะคะลูก เดี๋ยวให้พี่ปลาทูกับน้องแฟนซีลาไปก่อนนะคะ คุณแม่ลาไปก่อน บ๊ายบาย